สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาสอนทำสลัดเป็นสูตรที่เราคิดเองนะ ก็จะมี อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีเป็นน้ำยาล้างมือนะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็แป้งโยคีนะคะ แล้วก็เป็นกาวนะ แล้วก็เป็นที่คนเราใช้เป็นช้อนนะคะ ก็มาดูการทำนะ ก็ อ่ะเอาวันนี้ เอ้ย เอาแป้งโยคีนะคะ ใส่ลงไป แบบนะ เอ้ย โอเคค่ะ คือ แป้งโยคีมันจะ
พอด
ตวงยากใช่ไหมคะ
อ้าวเอาตังค์ไปคืนคนนั้นด้วย
ก็จะ
พอด
ใช้เป็นตรงยากของคัตเตอร์ค่ะ
พอด เอาตังค์ไปคืนไอ้คนนั้นเนี่ยที่โทรศัพท์มันศูนย์ไปอ่ะ
งัดเขาออกมา
ตังค์เนี่ยไปคืนด้วย ห้าสิบบาทน่ะ
ไม่เป็นไร
คืนแล้วนะ
โอเค ก็บีบเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ อันนี้นะสามช้อน คิดเองแหละแต่แค่เปลี่ยนจาก ผงสีจานมาเป็นแป้งโยคี สูตรของพี่พาเขา หนึ่ง นะคะ สอง และช้อนสุดท้าย สาม ค่ะ ก็ควรแล้วนะ เปลี่ยนจากผงสีจันเป็นเป็นแป้งโยคีเอง ไม่แน่ใจนะว่าสูตรนี้จะได้หรือเปล่านะ เป็นแล้ว เป็นแล้วแน่เลย ผมพี่พาย ค่ะมาดูจานต่อไปข้อต่อไปเราก็จะใส่กาวนะ กาวไหลช้า สีเขียวดีกว่าวันนี้ สีเดียวกับพาเลยเว้ย สีเขียวครับตรงนี้นะคะ ทำสีเขียว จริงๆสีเขียวไม่ไม่ใช้เลย ไม่ค่อยได้ใช้นะ ก็จะทำแบบพวกเนี้ยสลามแบบเนี้ย ใช้สีเขียวนะ ก็ไม่เอาเอเหมือนกันว่าตั้งกล้องยังไง ก็มันแบบ ไม่รู้ ก็คนกาวกับสีนะคะให้เข้ากันเลย นี่คือเวลาอึกกระทึกกระทึกกระทิ้งมากที่สุดนะเพื่อเอาน้ำยาของเราเนี่ย ทำสไลด์นะคะใส่ลงไปช้อน นิดเดียวก่อน เนี่ยเท่านี้ เท่านี้กันนะ คน ถ้าไม่เป็นก็ ไม่ได้ดูคลิปนี้ลง YouTube หรอกนะ ก็ไม่ต้องเป็นก็ไม่ต้องลง YouTube อะ ทำไมเป็นก็ไม่ต้องลง YouTube นะ ค่ะต่อไปนะคะแล้วก็ ใส่เป็น น้ำยาเหมือนเดิม บางทีเราก็ไม่ได้ใช้เอ้ยอันนี้ไม่ได้ใช้น้ำยาสระผมนะเป็นน้ำยาเป็นสบู่เหลวอะค่ะก็ ก็เลยกลัวไม่เป็นนะ ถ้าใครใส่หมดมันก็จะไม่ค่อยยืดนะคะ นี่เป็นแล้วเป็นแน่เลยเป็นแล้วเล่เล่ เป็นแล้วนะ นี่เป็นแล้วเป็นแล้ว มันเริ่มจะไม่เป็นก้อนแล้วว่าถ้าใคร ถ้าใส่ไปรวดเดียวแบบพืดพืดมันจะ ว่าอะไรอ่ะ มันจะไม่นุ่มอะค่ะมันจะแข็ง ไว คือเล่นได้สองสามวันนะ ไม่ถึงเดือนนะนะ เล่นได้แค่สองสามวันนะแล้วก็ทิ้ง
เฟยไม่ปิดบ้าน ปิดบ้านดิ
ไม่ได้เปิด แป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโทษค่ะแป๊บจ้ะ ค่ะเมื่อกี้ไปปิดบ้านมาอันนี้ไปทำเพิ่มมาด้วยนะ ทำเมื่อกี้นี้เอง โอเคแล้วก็ ใส่ลงไป ใส่ไว้หมด ยังไม่หมดนะ โอเค นะคะแล้วก็คนเลย วิธีสังเกตนะคะว่าสลามเราได้หรือยังนะคะ คือสูตรนี้มันเราว่ามันน่าจะไม่ติดกับภาชนะ เพราะว่าทุกสูตร มันก็ไม่ติดนะบางทีก็ติดบ้าง แต่สูตรว่าป้าพาเขาติดนะ เราลืมเอา baby oil มาด้วย <laughs> ติดมือเหนียวนึบเหนียวนึบ อันนี้เป่าลูกโป่งได้นะคะ ก็พี่พาเขาบอกว่าเป่าลูกโป่งได้ อันนี้นะ โหมันไม่ติดกับภาชนะ สุดแป้งโยคีก็ต้องไม่ติดสิเออ โอ้แผ่ได้บาง อือฮึ แล้วก็จะ ใส่เป็น น้ำยา ของเรา ลงไป บางทีเรากะปริมาณไม่ถูกไง ก็เลย อืมทำเพิ่มทำเพิ่ม เมื่อกี้ไม่ได้มองกล้อง เย่ ได้แล้วได้แล้ว มันได้แล้วมันได้แล้วหรือเปล่า เฮ้ยสะอาดเลยว่ะ คือไม่ล้างเลยสะอาด ให้การทำสไลด์ส่วนนี้นะ สะอาดมากสะอาดเฟอร์ เฟอร์นะคะ ยืดด้วยนี่ฮะ อุ๊ยอุ๊ย โอเคโอ้มันติดอะ ไม่ ไม่ถึงมือว่ะ ก็ติดอยู่นิดหน่อย เพราะว่าเราใส่เป็น เอ่อผงเอ่อนะ ยาล้างมือ มันก็เลยเหนียวติดมือนะ เราจะไม่ใส่ oil นะไม่ใส่ oil เพราะว่ามันจะทำให้สไลม์ของเราเนี่ยเสียนะ เสียไวนะ ถึงแม้มันจะช่วยไม่ให้ติดมือ เราจะใส่เป็นไอ้นี่ค่ะ แป้ง โยคีหรือใครมีผงสีจันทร์ก็ใช้ผงสีจันทร์นะคะ นี่ดีกว่าสูตรผงสีจันทร์อีกนะ เพราะว่า มันเดี๋ยวนวดนวดไปเขาไม่ติดมือ <gasps> ติดกับผงสีจันทร์อีก เดี๋ยวขอไปนวดก่อนนะคะ กบเปีย ค่ะก็ทนไม่ไหวจริงๆนะ ก็ใส่เป็น แป้งเยอะๆเลยแป้งโยคีนี่แหละ ก็นวดนวด แต่เขาก็จะเริ่มไม่ติดมือเองเห็นไหม ก็ติดอยู่นิดหน่อยค่ะ ไม่เป็นไร นะ โหแต่มันยืดนะ ดูสิ ยืดมากเลยโอ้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  ถ้าติดมือนะ เขาบอกว่าจะยืด ถ้าไม่ติดมือคือ ถ้าใส่ออยคือมันจะไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะ เราได้ยินมา ไม่ได้คิดเองนะ ไอ้คำพูดนะไม่ได้คิดเอง แต่สูตรเนี้ยคิดเองนะ แค่เปลี่ยนจาก ผงหอมสีจันทร์เป็น เอ่อ เป็น เป็น เป็นอะไรวะ เป็นผงหอมสีจันทร์เป็น อะไรวะ เป็นแป้งโยคีนะ โอเค ค่ะเมื่อกี้ไปเอากระปุกมานะ อ่ะ นี่นะ ไม่เห็น ดำ เออ นี่นะ ก็จิ้มจิ้ม นี่นะ ไม่ต้องไปแช่ตู้เย็นหรอกเนี่ย เพราะว่า หลายๆอันเราก็ไม่ได้เอาไปแช่ตู้เย็น มีอยู่อันเดียวที่กำลังแช่อยู่นะ เพราะว่ามัน แข็ง ไม่แข็งแบบเป๊กเป๊กแต่นะ แข็งแบบมันใกล้แข็งแล้วอะ ก็เลยไปแช่ตู้เย็นมันจะได้นุ่มนะ นี่ของพี่แพรค่ะ พี่แพร เขียนไม่ออก ของพี่แพรนะ เราใช้ตัว วันนี้ใช้ตัวอักษรสีส้มแล้วกัน เฮ้ย มันไม่เห็นว่า สีดำก็ ไม่ดีนะฮะ นี่ก็ไม่ออกนี่ ใช้สีน้ำตาลได้ดีออกไหม เอ้ย มันลบออกว่ะ มันลบออกว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ให้เขียน ที่ไปส่งพัสดุเขา โอเคค่ะ ก็แค่นี้นะ ก็บ๊ายบาย อุ้ย หยิบผิดอัน บ๊ายบาย